ถ่ายคลิป London Eye คนน้อยๆ มุมสวยๆ ที่ไหนดี ได้พี่ก๊อฟกูรูลอนดอนแนะนำมา ไม่ผิดหวังแน่นอน ตามมา ที่เห็นด้านหลังคือบิ๊กเบนเป็นหอนาฬิกา ชื่อบิ๊กเบนมาจากชื่อระฆังที่อยู่ด้านบนครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของลอนดอนที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือน ส่วนสะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสายหลักของลอนดอน คือแม่น้ำเทมส์ พระเอกของเราที่พูดถึงอยู่ด้านหลังแล้วครับ London Eye แต่ตอนนี้เนี่ยคนเยอะมากๆ และคนเยอะตลอดทุกวัน ตามหลังมีแมงมุมไปเลย พอข้ามสะพานมาก็เดินลง แล้วเลาะไปตามแม่น้ำ London Eye เป็น iconic สำคัญของลอนดอนเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้ว เขาเป็นชิงช้าสวรรค์ที่เคยสูงที่สุดในโลก ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร ตอนนี้ความสูงสุดไปอยู่ที่สิงคโปร์ไฟเออร์เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร ส่วนใครที่อยากจะขึ้น London Eye รอบหนึ่งมัน สามสิบ นาที อย่าลืมซื้อบัตรมาล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะคนเยอะทุกวันถ้ามาซื้อหน้างานอาจจะไม่ได้ขึ้นก็ได้ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ ปอนด์ ถ้าเราอยากเร็วซื้อ fast track ก็เพิ่มขึ้น อยากจะมีแชมเปญขึ้นไปฉลองกันก็เพิ่มขึ้นอีกหน่อย เดินเลาะมาเรื่อยๆ แล้วก็วนมาข้างหลัง ก็จะได้วิวนี้เลยได้ London Eye แบบเต็มๆ แล้วก็ไม่มีคนด้วย ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟกูรูลอนดอนที่ทำให้เราได้มุมสวยๆขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ยังพามาเดินเล่นต่อดูวิวสวยๆ นี่ แล้วก็พาปีเอ็มมาลองของอีกแล้ว ถั่วกรอบแก้วของลอนดอน กินตอนอากาศเย็นๆ มันก็อร่อยดี